ก็มีหลายครั้งที่หนูก็เข้าชิงแล้วก็ไม่ได้รางวัลหรือว่าไม่ได้เข้าชิงก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
เดี๋ยวงานของเราจะเริ่มในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
ก็เสียดายไหมก็เสียดายค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสให้ในงานหน้าๆต่อไปก็ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
Hey baby, it's gonna be alright. Hey baby, gonna love you all night, all night long. I'm gonna sing this song on.
ความรู้สึกของเราหน่อยค่ะที่ได้เข้าชิงวันนี้ทั้งคู่เลย
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของสิกเองด้วยเหมือนกัน เจนนิษฐ์เองก็ตั้งใจทำงานภาพยนตร์ผลงานนี้มากๆ พวกเราเลยรู้สึกโอกาสแบบรู้สึกมันเป็นโอกาสดีที่พวกเราได้รับ
ใช่ค่ะก็เข้าชิงหลายสาขามากก็รู้สึกลุ้นเหมือนกันค่ะว่าวันนี้จะได้กันติดไม้ติดมือไปบ้างไหมค่ะก็มีตอนแรกก็มีแปลกใจบ้างค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของปัจจัยเอ่อปัจจัยหลายๆอย่างหนูก็เข้าใจว่าเออความสามารถของเราก็อาจจะ
เดี๋ยวจอดตรงนี้นะครับถ่ายภาพก่อนนะจอดตรงนี้ก่อนนะ
เอ่อไม่ได้ตรงกับ เอ่อปัจจัยที่กรรมการเขาคัดเลือกไว้ค่ะก็เลยไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
ตรงนี้แหละครับอ่าถ่ายภาพหมู่ ยิ้มหน่อยครับ
ก็ยังภูมิใจกับหนังเรื่องนี้ที่ทำออกมาแล้วก็หวังว่าในอนาคตก็จะทำผลงานให้ดีกว่านี้ขึ้นไปอีกค่ะก็ส่วนตัวยังรู้สึกว่าก็ยังพัฒนาได้มากกว่านี้ค่ะ
เราจะเห็นไหมเนี่ยใส่แมสเนี่ย
ก็ไม่ค่ะจริงๆมันก็มีหลายครั้งที่หนูก็เข้าชิงแล้วก็ไม่ได้รางวัลหรือว่าไม่ได้เข้าชิงก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
เดี๋ยวงานของเราจะเริ่มในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าแล้วนะครับ
หนังของเราที่เราเล่นน่ะไปกวาดรางวัลจากต่างประเทศมาเยอะ
ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าคืนนี้ใครจะเป็นสมทบชายยอดเยี่ยมหญิงยอดเยี่ยม
ค่ะก็ก็มีได้รางวัลภาพยนตร์แล้วก็ได้รางวัลสาขานักแสดงดาวรุ่งบ้าง
ดาราชายดารา หญิง
ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยม
หลายคนหลายคนก็งงว่าทำไมสุพรรณหงส์แล้วทำไมถึงไม่มีชื่อหนังเราเข้าชิงเรา
เออ
จริง
เข้าชิงเลย
จริงๆมันก็ไม่แปลกที่แบบว่าและอ่าแต่ละงานแต่ละเวทีก็จะมีเกณฑ์การตัดสินที่มันไม่เหมือนกันหรือว่า
นะคะคืนนี้จะมีผู้กำกับมากมายนะคะเราเองก็อยากจะเล่นหนังเหมือนกันค่ะ
อ่ากรรมการแต่ละท่านอาจจะมีความชอบที่แตกต่างกันก็เราก็ต้องยอมรับผลตรงนี้ค่ะ
เรารู้สึกเสียใจหรือเสียดายไหมฮะ
ก็เสียดายไหมก็เสียดายค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสให้ในงานหน้าๆต่อไปก็ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
เราได้เข้าไปอ่านดราม่าบ้างไหมที่เขาดราม่าเรา
ค่ะก็เห็นคนเข้ามาให้กำลังใจค่ะส่วนใหญ่แฟนคลับเขาก็จะเฮ้ยคาดหวังตรงนี้แต่เราชินแล้วกับการที่แบบว่ามันต้องมีทั้งผิดหวังแล้วก็สมหวังค่ะ
มันทำให้ท้อแท้ว่าเออถ้ามีหนังเรื่องอื่นติดต่อมาให้เราเล่นอีกอ่ะ
อะไรนะคะ
เรื่องหนังถ้ามีผลงานหนังเรื่องติดต่อมาเราเล่นทำให้เราแบบต้องคิดหนักมากขึ้นไหม
อ๋อจริงๆไม่เลยค่ะคือ
หรือเสียกำลังใจไหม
เอาจริงๆรางวัลหนูถือว่ามันเป็นกำไรค่ะเพราะคือที่มาทำตรงนี้คือความชอบที่หนูอยากทำงานแสดงค่ะก็คือทำที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุดก็คือดีแล้ว
โอเคสู้
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้มองว่าการเล่นหนังจะต้องได้รางวัลหรือว่าไม่ได้รางวัลค่ะคือเล่นหนังคือรู้สึกว่าเราอยากแสดงแล้วก็ทำให้มันออกมาดีที่สุดเท่านั้นเอง
ๆหรือว่าพอด้วยปีนี้มันเป็นคือเอาสองปีมารวมกันมันก็เลยรู้สึกว่ามีหลายคนเข้าชิงด้วยมั้ย เพราะปีนี้คือเอาสองปีมารวมกันปีหกสองกับหกสามมารวมกันมันเลยทำให้รู้สึกว่ารายชื่อมันเยอะ
จริงของว่า ตัวตัวเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยแหละค่ะก็เสียดายสำหรับภาพยนตร์หลายๆเรื่องที่อาจจะไม่ได้เข้าชิงด้วยค่ะแต่ว่าก็ด้วยสถานการณ์โควิดก็อาจจะจำเป็นจะต้องมารวมสองปีค่ะ